สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเด็กสมัยนี้ครับรายการเด็กสมัยนี้จะเป็นรายการที่พาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับคนรุ่นใหม่นะครับที่มีคุณสมบัติดังที่ผมกำลังจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังอย่างใดอย่างหนึ่งครับเช่นเป็นคนที่อนาคตจะเป็นกำลังหลักของประเทศชาติเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์และอีกหนึ่งอย่างนะครับที่เราให้ความสำคัญคือเป็นคนที่มีความคิดเป็นของตนเองและเลือกแนวทางในการดำเนินชีวิตอย่างน่าสนใจครับ รายการเด็กสมัยนี้สัปดาห์แรกสัปดาห์นี้จะพาคุณผู้ชมไปคุยกับคนที่มีคุณสมบัติข้อที่ 3 อย่างชัดเจนครับ วันนี้เราจะไปคุยกับน้องแพรนะครับซึ่งน้องแพรเป็นคนที่ทำหลากหลายอย่างทั้งเขียนหนังสือทั้งมีธุรกิจเป็นของตนเองถ้าคุณผู้ชมไปที่บ้านน้องแพรจะเห็นว่าเธอนั้นอาศัยอยู่ในบ้านดินที่ทำเป็นทั้งออฟฟิศและทำเป็นที่พักที่อยู่อาศัยด้วย วันนี้จะพาไปคุยกับน้องแพรนะครับแล้วไปติดตามกันว่าชีวิตของน้องแพรนั้นน่าสนใจแค่ไหนครับ น้องแพรสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมวันนี้มาคุยกับแพรที่บ้านนี้อยู่ใจกลางกรุงเทพมหานครนะแถวแถวรัชโยธินใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็เราก็มาถึงเนี่ยก็เห็นว่ามีบ้านอยู่
อืม
แล้วก็เห็นว่ามีบ้านอีกหลังหนึ่งโผล่ขึ้นมาแบบนี้
<laughs> ค่ะ
อันนี้คือบ้านดินใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ที่แพรสร้าง
ค่ะแพรกับเพื่อนช่วยกันสร้าง <chuckles>
คืออันนี้เป็นบ้านที่เราอยู่กับใครครับเนี่ยข้างหลังนี้
อยู่กับครอบครัวค่ะนี่เป็นบ้านของพ่อกับแม่
ครับอันนี้เป็นบ้านของแพร
ใช่ ใช่นี่เป็นบ้านของแพร <laughs>
แล้วทำไมหนูไม่อยู่ในบ้านที่อยู่ที่พ่อแม่อยู่ด้วยกันนะลูก
อืมจริงๆก็ อยู่ค่ะแต่ว่ามันก็เหมือนความฝันของเด็กทั่วไปที่อยากจะมีบ้านของตัวเองแล้วแพรก็เคยคิดอยากจะมีคอนโดเป็นของตัวเองเล็กๆที่เป็นห้องบ้านส่วนตัวแล้วก็เคยคิดว่ามันต้องผ่อนต้องดาวน์ต้องอะไรแล้วติดหนี้กันเป็นแบบว่าอีก20ปี30ปีที่ต้องผ่อนอะไรอย่างเงี้ยแพรรู้สึกว่าเหมือนเราเริ่มทำงานแล้วเราเริ่มต้องการมีสเปซเป็นของตัวเองอะค่ะแพรไม่ได้ทำงานแบบ เหมือนใช้แค่คอมตัวเดียวคือบางทีเราทำงานประดิษฐ์ที่แบบมันต้องมีเก็บของเก่ามาวางแล้วมันต้องมีพื้นที่ก็เลยรู้สึกว่าเออจริงๆคอนโดอาจจะไม่เหมาะกับเรา ก็เลยไปมองพื้นที่ที่ต่างจังหวัด ไปปลูกบ้านต่างจังหวัดไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่า พอจะไปอยู่ต่างจังหวัดคือครอบครัวเราอยู่ที่นี่ แล้วทุกอย่างมันอยู่ที่นี่หมด แล้วปัญหามันจะยังไงที่เราจะมีบ้านเป็นของตัวเอง แต่ก็ยังมีครอบครัวอยู่ที่นี่ ก็เลยพอหลังจากต้นปีค่ะเริ่มไปศึกษาด้านการพึ่งพาตนเองค่ะ แล้วก็เหมือนเรียนสร้างบ้านดินกับพี่โจนจันได กลับมาก็ไฟแรงอยากมีสตูของตัวเองอยู่แล้ว ก็เลยเกริ่นกับแม่ไว้เล่นๆบอกว่าเอ้ยถ้าเกิดแพรจะทำออฟฟิศของตัวเองอ่ะขอพื้นที่ตรงสวนนิดหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยแม่ก็เออเอาเลยเอาเลย
แม่ก็คงนึกว่าจะแบบว่าทำเป็นออฟฟิศเล็กๆ
แล้วแม่ ใช่แม่ก็ตอนแรกคุยกันเป็นตู้คอนเทนเนอร์ค่ะเป็นตู้คอนเทนเนอร์มาตั้ง
ครับ
เพราะว่าแพรทำเกี่ยวกับพวกของเกี่ยวกับ reuse อยู่แล้ว แล้วตู้คอนเทนเนอร์ก็น่าจะตรงคอนเซปต์อะไรเงี้ย แล้วก็คุยกันไว้ว่าเป็นตู้คอนเทนเนอร์ แล้วพอดีแพรไปเรียนบ้านดินแม่ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ พอกลับมาปุ๊บบอกงั้นเดี๋ยวเปลี่ยนตู้คอนเทนเนอร์เป็นสร้างบ้านดินละกัน แม่ก็เออ ก็คงเปลี่ยนไม่เยอะอะไรเงี้ย พอออกมาเป็นอย่างนี้แม่ก็ตกใจเหมือนกัน
เอาแบบให้เขาดูก่อนไหมครับ
อ๋อจริงๆก็ไม่ได้มีแบบเลยค่ะ จริงๆคือการสร้างบ้านปกติจะเป็นการวางแผนการเสาเข็มการวางแผนที่เยอะๆแต่ของแพรคือแบบว่า จริงๆบอกตามตรงคือแบบบ้านมาจาก Pinterest เลยอะคือเข้าอินเทอร์เน็ตแล้วแบบเจอแบบเนี้ยแล้วก็รู้สึกแบบชอบอะแล้วก็เอารูปแบบเนี้ยมาแล้วก็มาสร้างเลยอะค่ะ
แต่ว่าพ่อแม่ก็ไม่รู้ก่อนก็ค่อยๆสร้างไปเรื่อยๆจนมันเริ่มสูงจนมันแทบจะชนกับ
ใช่ ใช่ <chuckles> ที่บ้าน
ส่วนของระเบียงบ้านตรงนี้จริงๆเนี่ย
ใช่
ถึงจะรู้ว่าถ้าสร้างแบบนี้
ใช่
ตอนนั้นแม่ว่าไงครับ
<chuckles> แม่ก็เริ่มบ่นแล้วว่าแบบเอ้ยมันเริ่มมาใกล้แล้วนะก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้ามีเงินก็จะตัดหลังคาแม่ให้ <laughs>
ถ้ามีเงินจะตัดให้
ใช่ <chuckles>
เออนะ อ้าวอันนี้คือที่มาคือเริ่มจาก ผู้หญิงคนหนึ่งอะเนาะแล้วก็พอเราเรียนจบทำงานปุ๊บก็เริ่มอยากที่จะมีบ้านอยากที่จะย้ายออกมาอยู่มีพื้นที่ของตัวเองแต่เราตัดสินใจ
ใช่
สร้างบ้านดินเพราะว่าเคยได้ไปเรียนกับพี่โจนจันได
ใช่
มันจุดเริ่มต้นมันน่าสนใจตั้งแต่ตอนที่เราตัดสินใจไปเรียนกับพี่โจนแล้วตอนนั้น มีดำริยังไงแล้วไปอยู่กับพี่โจนนานหรือเปล่าครับ
ตอนนั้นก็คือเหมือนเราเริ่มตัวแพรเองเธอทำเป็นนักออกแบบอะค่ะอาชีพนักออกแบบแล้วก็ออกแบบของเกี่ยวกับ eco design คือเริ่มจากการตอนที่เรียนจบขึ้นมาใหม่ๆก็ทำของขึ้นมาเป็นตัวจบแล้วก็มันพัฒนามาเป็นของขายก็คือการเอาขยะมาทำอะค่ะเอาขยะมาแล้วใส่ไอเดียเข้าไปแล้วก็วางขาย คือความฝันของแพรคืออยากจะวางขายในห้างคือไปเดิน Loft เดินเซ็นทรัลก็อยากจะวางขายในนั้นแล้วก็ สักพักก็พอเริ่มทำ product ออกมาก็เลยเริ่มวางขายตรงนั้นจริงๆแล้วก็เริ่มมีความฝันที่สูงขึ้นอยากจะไปออกแฟร์ต่างประเทศแล้วปลายปีที่แล้วแพรก็ได้โอกาสจากกรมส่งเสริมการส่งออกไปออกแฟร์ที่ฝรั่งเศส ซึ่งแพรรู้สึกว่าแบบ มันก็เหมือนเราฝันแล้วเราก็ได้ทำอย่างที่เราฝันหมดแล้วอะ แล้ว แล้วจริงๆคือตัวแพรเองทำของเกี่ยวกับ eco คือการลดขยะ แต่ตัวอาชีพดีไซเนอร์เองคือการออกแบบเพื่อกระตุ้นให้คนอยากได้ของไม่รู้จบอะคือเขามีเสื้อแล้วแต่ดีไซเนอร์ออกแบบเสื้อให้เขาอยากได้เสื้ออีกตัวเสื้ออีกตัวไปเรื่อยๆจนเต็มตู้อย่างเงี้ยแพรเลยรู้สึกว่ามันค้านกันระหว่างคำว่า
อืม อืม
eco กับดีไซเนอร์
อืม
ซึ่งจุด balance มันอยู่ตรงไหนแพรก็เลยเริ่มคิดว่าแบบเหมือนอย่างเราอย่างเงี้ยเราเอาของนิดหน่อยมาทำอย่างเงี้ยแต่คนที่เขาอยู่แบบ eco จริงๆอ่ะคือคนต่างจังหวัดที่เขาไม่มีอ่ะคนที่เขาไม่มีแล้วเหมือนแบบแพรเห็นเขาเอาอย่างเขาเลี้ยงหมูแล้วเขาไม่มีถาดอาหารหมูเขาก็เอายางในรถยนต์เนี่ยมาตัดแล้วก็แบะแล้วก็ให้อาหารหมูมันก็ทำได้ซึ่งเขา eco กว่าเราอีกอะไรเงี้ยแพรเลยเริ่มรู้สึกว่าจริงๆเราลองไปศึกษาแบบนั้นไหมแล้วก็พอดีมีโครงการของพี่โจนเปิดขึ้นมาพอดีเป็นโครงการชื่อเอาจริงปกติคือที่พันๆจะมีทุกเดือนอยู่แล้วอะค่ะเป็นคอร์สระยะสั้นเป็นคอร์สพึ่งพาตนเองแบบ3วัน4วันอะไรเงี้ยแต่พอดีแพรดันไปเจอตอนนั้นมันเป็นคอร์สเอาจริงพอดีคือประมาณ21วัน ซึ่งก็เลยแบบว่าเฮ้ยตอนนั้นก็ฟิตเพราะว่าจริงๆคืออาชีพแพรมันจะช่วงโกยจริงๆมันจะช่วงปลายปีแล้วต้นปีมันจะว่างแพรก็แบงค์ช่วงต้นปีไว้ว่ามันเป็นช่วงหาความรู้ของแพรละกันแล้วพอดีมันมีคอร์สพันๆเข้ามาพอดีแพรก็เลย โอเคเลยสมัครเข้าไปเลยซึ่งตอนนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นยังไงแต่พอไปแล้วก็เริ่มรู้สึกว่า
อืม
มันดีมาก
อืมพันพันเป็นโครงการของพี่โจนจันไดนะครับใครเคยดูเปิดหน้าคุย สักประมาณปี2ปีก่อนก็จะรู้ว่าพี่โจนเนี่ยสร้างบ้านดินแล้วก็มีโครงการให้แต่ละคนที่สนใจเนี่ยเข้าไปฝึกซึ่งแพรก็เป็นหนึ่งในคนที่เข้าไปอยู่กับพี่โจน
ใช่ค่ะ
ไปอยู่นานไหมครับตอนนั้น
ตอนนั้นประมาณ21วันค่ะ
21วันอยู่นอนบ้านดินเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วความรู้สึกที่แบบเราต้องมีบ้านแบบเนี้ยมันมาตอนไหน
ยังไม่มีนะคะตอนนั้นคือด้วยตอนก่อนสร้างบ้านคืออยากมีสตูของตัวเองอยู่แล้วเป็นทุนเดิมอยู่แล้วว่าอยากจะมีออฟฟิศที่ทำงานที่บ้านอะไรเงี้ยตอนนี้ก็ใช้ห้องคอมที่บ้านเป็นเหมือนสตูของตัวเองแต่ก็อยากจะมีแยกออกมาบางทีเหมือนคนมาเยี่ยมสตูดิโอแล้วจะเอาเข้าบ้านมันก็จะเอ๊ะหรือว่าเราทำแยกออกมาอะไรเงี้ยอันนี้คือเป็นความคิดเดิมอยู่แล้วแต่พอไปกับพี่ไปหาพี่โจนเนี่ยคือแพรได้ตรงที่ว่าเหมือนพี่โจนบอกว่าเราสามารถอยู่ได้โดยไม่ต้องใช้เงินซึ่งพอเข้าใจแล้วคือแพรเป็นคนเมืองที่เรามีไลฟ์สไตล์ชีวิตประมาณเนี้ยแล้วเราจะมันอยู่แบบไม่ใช้เงินมันมีด้วยหรอมันทำได้จริงๆหรออะไรเงี้ยอันนี้ก็คือเป็นคำถามแรกที่แพรตั้งข้อสงสัยว่าก่อนไปอ่ะมันอยู่ได้หรอถ้าแพรเอามาประยุกต์ใช้กับชีวิตแพรแพรจะทำได้หรออะไรเงี้ยอันนี้ก็คือเหมือนพอไปแล้วก็เหมือนพี่โจนก็เริ่ม เริ่มทำให้เห็นว่ามันทำได้จริงๆ แล้วก็เหมือนชีวิตมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเงินอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยเริ่มคิดว่าถ้าเกิดว่า ถ้าเราไม่ใช้เงินคือเราต้องสร้างปัจจัยสี่ได้ด้วยตัวเอง อาหารที่อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนเริ่มที่นั่นก็เป็นการปลูกผัก แล้วก็พอที่อยู่ก็คือเหมือนเขาสร้างบ้านดินแพรก็เลยเริ่มเข้าใจของคอนเซปต์การสร้างบ้านดินว่ามันอยู่ได้ พี่โจนบอกว่าเหมือนนกอ่ะยังสร้างรังได้เลยมันไม่มีเงินยังสร้างรังได้ทำไมคนเราเหมือนมีความสามารถมากกว่านกอ่ะทำไมเราต้องเหมือนจะมีบ้านหลังนึงมันลำบาก มันต้องเป็นหนี้เขาเยอะอะไรเงี้ย ก็เลยเริ่มอินกับการสร้างบ้านดินก็เลยอยากมีของตัวเอง
คุณผู้ชมพอจะได้เห็นแนวคิดของน้องแพรไปบ้างแล้วนะครับ เดี๋ยวช่วงหน้าจะพาไปดูในบ้านดินกันครับว่าข้างในนั้นสร้างอย่างไรแล้วก็น่าอยู่แค่ไหนครับ สร้างนานหรือยังครับ
อันนี้สร้างประมาณ 2-3 เดือนแล้วค่ะ แต่ปกติจะสร้างเฉพาะแค่วันเสาร์อาทิตย์ คือเหมือนมานัดเจอรวมเพื่อนกันแค่เสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นเหมือนกิจกรรมวันหยุดกัน แล้วก็เหมือนทุกคนบางคนก็มีงานประจำหรือว่าเรียนหนังสืออยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเจอกันแค่วันเสาร์อาทิตย์
ก็ไม่ได้แบบว่าเร่งทำทุกวันค่อยๆทำไปเรื่อยๆสังเกตดูนี่อุปกรณ์ทุกอย่างอย่าง
ใช่ค่ะ
บานเฟี้ยม หน้าต่างอะไรนี่จะเป็นของเก่าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่คือบางทีอย่างแพรทำงานเกี่ยวกับ eco ด้วยอ่ะ มันคือการลดการใช้ ซึ่งหน้าต่างกับประตูเนี่ยมันมีเยอะแล้ว ก็เลยรู้สึกว่าเราน่าจะเอาของเก่ามาใช้ แล้วแพรก็
ไปขอใครมา
อันนี้ไม่ได้ขอค่ะ อันนี้ซื้อเป็นซื้อพวกของวินเทจพวกเนี้ย แต่ว่าเราเป็นดีไซเนอร์เราก็ยังต้องการความสวยงามอยู่ บางอย่างที่เราต้องอยากจะมีจริงๆ อย่างเช่นหน้าต่างที่เป็นวงกลมข้างบน อันเนี้ยก็คือเราก็สั่งทำ บางอย่างใช่ แต่เราจะพยายามจะสั่งทำให้น้อยที่สุด ค่ะ
คอนเซปต์ของบ้านดินเนี่ยเห็นบอกว่าถ้าบ้านนี้จะไม่มีแล้วเนี่ยก็จะคืนกลับสู่ธรรมชาติทั้งหมดอะไรประมาณนั้นใช่ไหม
ดินเลยค่ะใช่
คือแม้กระทั่งอิฐ ต่างๆที่เป็นโครงสร้างเนี่ยก็จะทำจากดินด้วย
ใช่ แล้วก็คือพี่โจบอกว่าถ้าอีก100 ปีเราตายไปแล้วมาเกิดที่เดิมเราก็ยังสามารถเอาอิฐก้อนเดิมมาใช้สร้างบ้านได้ คือมันสามารถอยู่ได้ขนาดนั้นอะไรเงี้ย
คือพอความเป็นบ้านดินเนี่ยความจริงคือมันต้องสร้างที่กันดารมากๆที่ ที่แบบว่าการก่อสร้างในเมืองเนี่ยมันทำไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะต้องใช้อุปกรณ์อะไรที่ธรรมชาติจริงๆครับมี2ชั้นใช่ไหม
อืม ค่ะใช่ ใช่
บันไดอยู่ไหนครับ
บันไดอยู่นี่เลยค่ะ <chuckles>
อันนี้เป็นบันไดเฉพาะช่วงก่อสร้างหรือว่ายังไงฮะ
ใช่ อันนี้คือเป็นบันไดจริงๆเลยค่ะ <laughs> เพราะบ้านเราพื้นที่น้อยด้วยก็เลยคิดว่า
เออ
ไหนๆก็เป็นปีนขึ้นไปธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย
เออเดี๋ยวเชิญขอให้แพรปีนขึ้นไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวพี่จะตามขึ้นไปนะครับเพราะว่า
แต่ข้างบนก็ยังไม่ได้จัดอะไรนะคะ
ไม่เป็นไรครับอยากขึ้นไปดูเฉยๆครับว่าโซนของห้องนอนเป็นยังไงฮะ
อ๋อ
นี่ ไปชั้น2แล้ว <laughs> คือยังไงเนี่ยถึงเวลาอยู่จริงๆนี่นอนบนนี้
ใช่
แล้วก็ปีนบันไดนี้ลงไปทำงานข้างล่าง
ใช่ จริงๆกะว่าตรงเนี้ยค่ะจะเป็นที่นอน
อ่า
ใช่แล้วก็ตรงเนี้ยก็คืออยากจะให้เป็นเหมือนที่โล่งที่ข้างล่างมองมาแล้วหลังคามันไม่ได้ทึบมากก็เลยคิดว่าจะทำเป็นอะไรดีแล้วแพรเป็นคนชอบเปยวนอยู่แล้วแพรก็เลยรู้สึกอยากได้
เออ อืม
feel แบบเป็นตะข่ายซึ่งสามารถแบบพอนอนปุ๊บแล้วอยากจะมานอนเล่นก็ออกมานอนเล่นตรงนี้ได้อันนี้ก็คือนอนเล่นได้เลย
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ตะข่ายเนี่ยเหรอ
ใช่
นอนได้
ค่ะ
ขี้แค่เหยียบยังไม่กล้าเลยแพร
ใช่ใช่หลายคนก็กลัว
เนี่ยเหรอ
เอาคนอ้วนที่สุดมาลองแล้วมันลองมันได้
ได้ใช่ป่ะครับ
ใช่
โอเคก็ เดี๋ยวเอาไว้ถ่ายรายการเสร็จก่อนแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวค่อยขึ้นมาลองแต่คือตั้งใจว่าตรงนี้ก็จะนอนได้
<laughs> ใช่ค่ะ
ไม่กลัวแบบดิ้นตกลงไปข้างๆครับหรือยังไง
ตอนนี้ ก็ออกแบบพุกมาค่อนข้างจะถี่มากแต่อันนี้ก็คือยังมีคนกลัวอยู่แต่เราก็ไม่ได้บังคับนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ ตอนแรกนึกว่าเป็นแค่ดีไซน์ที่แบบให้อากาศถ่ายเทได้อะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะอันนี้คือนอนตั้งใจนอนโอ้
แต่ อืมไม่ใช่อันนี้คือนอนเล่นเลยใช่ อุ๊ยอาทิตย์ที่แล้วแพรก็มานอนอ่านหนังสือบ้างแล้วเหมือนกันแล้วลมมันโฟลว์ค่ะคือพยายามใส่หน้าต่างให้เยอะเพื่อจะได้ถ่ายเทลม
โห อืม อื
อืม
ก็โชคดีที่บ้านหลังเดิมเนี่ยบรรยากาศตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นแบบสีเขียวๆอยู่แล้ว
สวนอยู่แล้วด้วยใช่
ขอโทษทีนะคือแบบว่าพอสร้างขึ้นมาอย่างเงี้ยเนี่ย พ่อแม่ไม่ได้บังวิวพ่อแม่ครับหรือยังไงฮะ
พ่อแม่คือที่บ้านแพรจริงๆเขาไม่ค่อยใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านอยู่แล้ว
เออ
คือพ่อแม่เป็นเหมือนอาชีพนักธุรกิจอะค่ะ
เออ
ที่เขาจะทำงานหนัก แล้วเขา มีเงินเยอะแต่เขาไม่มีเวลา
เออ
แพรยังบอกแม่เลยว่าแบบสร้างบ้านใหญ่มีเตียงใหญ่แต่ไม่มีเวลานอนอย่างเงี้ยแพรว่าอันเนี้ยเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้แพรมองเขาเห็นเขาตั้งแต่เด็กแล้วแพรรู้สึกว่าแพรไม่อยากเป็นแบบเขาอะ
อืม
คือแพรอยากจะมีชีวิตแบบ ที่มันไม่ต้องมีข้อแม้อะไรมากมายที่มันไม่ต้องอึดอัดอะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยสร้างขึ้นมาจริงๆบางทีเรา อันนี้แพร แพรเลือกที่จะทำให้เขาเห็นมากกว่าที่จะเหมือนไปเถียงกับเขาอะ
อืม
เถียงกับเขามันก็ไม่จบอะว่าแบบ เฮ้ยแพรว่ารวยไปมันก็มีประโยชน์นะแม่ถ้าแม่แบบเหมือนตายไปแล้วไม่ได้ใช้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่แพรรู้สึกว่ามันก็เคยเถียงกันมาหลายรอบแล้วกับเรื่องแบบนี้อะไรเงี้ยแพรรู้สึกว่าแพรทำให้เขาเห็นละกัน แล้วเขาจะคิดยังไงก็เป็นส่วนของเขาแล้วอะไรเงี้ยเราทำของเราเราคิดยังไงเราเชื่อมั่นในความคิดของเราแล้วเราก็ทำแค่นั้นเองประมาณนั้นค่ะ
อืม น่าสนใจมาก <laughs> เดี๋ยวเข้าไปในบ้านหลังที่พ่อแม่อยู่แล้วเดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับว่าแพรเนี่ยนอกจากบ้านดินหลังนี้แล้วเนี่ยทำอะไรบ้างนะครับแล้วก็คุณพ่อคุณแม่เนี่ยทำธุรกิจที่บอกว่าเป็นนักธุรกิจเนี่ยทำธุรกิจเกี่ยวกับด้านไหนครับ
ค่ะ
ผมรู้จักแพรตอนคอร์สเอาจริงอะครับ ตอนนั้นผม
ก็คือที่บ้านดิน
ที่บ้านดินใช่ครับ
เออ
ผมไปตอนรุ่นก่อนหน้าแพรปีหนึ่งแล้วผมอีกปีหนึ่งผมกลับไปเยี่ยม
อืม ครับ
ครับ แล้วก็เจอแพร
แพรไม่เรื่องมากเลยกับบ้านหลังนี้
ใช่ครับใช่ครับซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากทำให้แบบว่า <laughs> มีแต่คนอยากจะช่วย บางคนเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมาแล้วแบบ
เออ
เราทำได้หรือเปล่ามันเราไม่ได้เก่งไม่ได้เคยทำมาก่อนอย่างเงี้ยครับบางคนเขาจะมีอารมณ์นั้นอยู่แล้วก็
เออ ยกตัวอย่างหน่อยยังไงบ้างความไม่เรื่องมาก
ความไม่เรื่องมากก็คือแบบว่าอย่างผนังเนี่ยครับผนังเนี่ย มันแพรเขาเข้าใจว่าเอ้ยมันไม่จำเป็นต้องเรียบมัน handmade นะครับแล้วมันก็ไม่รู้ว่ามือใครบ้างที่แบบว่าจะฉาบได้เรียบทีนี้ทุกคนมาแพรก็บอกเอาเลยทำเลย
เออ อืม
แล้วก็เนี่ยครับก็จะออกมาอย่างที่เห็นมันก็จะไม่เรียบเนียน สวยเหมือนบ้านปูนนะครับแต่ว่ามันก็จะดูเป็น
เออ
handmade อีกอย่างหนึ่งแล้วมันก็จะดูเป็นอะไรที่เป็นความทรงจำด้วยว่าแบบ
คือเป็นผนังที่มีจุดที่ นูนที่สุดกับจุดที่เว้าที่สุดเนี่ย
อ่ะ
ต่างกันเยอะมากนะผนังนี้
ก็จะมีด้วยครับ
เท่าที่สังเกตดูนะ
ก็จะแพรก็จะจำได้อ๋อผนังนี้อ๋อเพื่อนคนนี้มาทำนี่อ๋อคนนี้มือไม่เนียน
อ๋อ เออ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
เด็กสมัยนี้สัปดาห์หน้าเรายังอยู่กับน้องแพรฉัตรพร คุยกันต่อถึงแนวคิดแบรนด์ Repair eco brand ที่ผลิตด้วยใจ
ตอบในแง่ธุรกิจแพรไม่รู้ว่ามัน ไม่ใช่มันตอบในแง่ธุรกิจไม่รู้ว่าตอบได้หรือเปล่าแพรบอกว่าแพรต้องการทำให้มันเล็กลงซึ่งทุกคนก็งงว่าธุรกิจมันต้องขยายแล้วมันต้องใหญ่ขึ้นแต่ทำไมแพรต้องการทำให้มันเล็กลง
อืม
และฟังความรู้สึกของครอบครัวหลังจากน้องแพรประกาศไม่สืบทอดธุรกิจเบนซ์อมร
ผมไม่มีความรู้ทางด้านศิลปะเพราะฉะนั้นผมก็เลยมองไม่ออกว่าเอ๊ะอันนี้มันจะไปเลี้ยง ประกอบเป็นวิชาชีพเลี้ยงชีพเขาได้หรือเปล่า
เขาก็จะเป็นเหมือนกับเป็นผู้ใหญ่มาตั้งแต่เด็กอะค่ะ แล้วก็คือเขาก็ถามว่าก็ค่อนข้างมั่นใจในตัวเองสูง แล้วก็ดื้อพอสมควรเหมือนกัน <chuckles>
ติดตามได้ในรายการเด็กสมัยนี้สัปดาห์หน้า